ใส่ถุงมือก่อนครับ บ่ใส่ถุงมือบ่ได้ดอกครับ หกให้โพด เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งครับ สั้นทั้งหลังอยู่ครับพี่น้อง เบิ่ง เก็บใจเย็นๆเลยครับพี่น้อง กองไว้ก่อน
ขาดแล้ว
ค่อยๆ โอ้ย
ขาดเลย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุยอีสานพาลุย พาพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกครับ โอ้ย มื้อนี้มากับพรานอวยคือเก่าล่ะครับ มาพรานอวยพรานติงครับ ได้กระจายกันหาครับมื้อนี้ แต่นี่มาพ้อหมู่หนึ่งครับ หมู่ใหญ่คัก หมู่งามพร้อมครับพี่น้อง ก่อนสิเก็บเห็ดก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม และกดกระดิ่งครับพี่น้อง เพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ หาเก็บเห็ดก่อนครับบัดนี้ ครับ เบิ่งเห็ด เบิ่งครับ งามคักงามแน่ครับ พี่น้อง เบิ่ง มีแต่แนวเดียวครับ เก็บก่อนครับบัดนี้ เดี๋ยว มึงครับ โอ้ย เก็บใจเย็นๆครับพี่น้อง เอฟซีว่าบ่ต้องถือครับ เอฟซีว่าเก็บกองพะนะ ครับ ก็สิได้เก็บกองไว้เด้อครับบัดนะ โอ้ย ดอกงามคักงามแน่ครับพี่น้อง เห็ดปวกไหม เบิ่ง มันก็งาม เก็บใจเย็นๆเลยครับ บ่มีไผมาหยาด บ่มีไผมาไกลเลยครับมื้อนี้ เก็บใจเย็นๆครับพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆครับ มาเก็บซอยเนี่ยครับ หมู่ใหญ่อยู่ครับนะ ใส่ถุงมือก่อนครับ บ่ใส่ถุงมือบ่ได้ดอกครับ หกให้โพด เบิ่งครับ เบิ่ง ค่อยเก็บไปครับพี่น้อง มึงกับสั้นทั้งหลังอยู่ครับพี่น้อง มึง เก็บใจเย็นๆเลยครับพี่น้อง กองไว้ก่อน ครับ มาเก็บซอยกันบาด มึงครับหมู่นี่ โอ้ย งามครับพี่น้อง ทั้งหลังอยู่ เก็บซอยกันครับ มาเก็บซอยกัน
ขาดแล้ว
ค่อยๆ โอ้ย
ขาดเลย
หน้าเห็ดปวกก็จังซี่แหละครับ เก็บแต่เห็ดปวกครับ หน้าเห็ดละโงกก็เก็บแต่เห็ดละโงกครับพี่น้อง โอ้ย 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 ขากล้องก็พอดีครับ โอ้ย
เห็นแล้วค่ะ
โอ้ย ขาขาดหมด เอ๊ะ มันคือขาคือจังปัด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  โอ้ย ดินมันเหนียวเนาะ โอ้
นี่
มีด มีด
ตีก็มี
ต้องเอามีดแซะทีละน้อยเนาะ ก็จะได้ เออ บุญอะ มึง เออ มีดแซะมาเด้อ
โอ้
ได้ครึ่งเดียว
กล้าไว้บ่
กองไปก่อน ครับ
หากใหม่เนาะ
โอ้ย กองนี่กองบักใหญ่ครับ หมู่เดียวครับพี่น้อง มันหล่นตาแล้วครับเนี่ย มันฝนตก
จับไป จับไป
มันฝนตกครับ บ่ได้ถ่ายให้ตอนเก็บครับ นี่เห็ดปวกใหญ่ครับเนี่ย เห็ดปวกใหญ่ นี่พรานติ่งกำลังจัดอยู่ครับ จัดระเบียบ คันฝนบ่ตกก็สิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนั่นอยู่ดอกนี่ฝนตกครับ
เอาออกจากมุมเนาะ ไปพุ่นหาพุ่นแล้วทีนี้เห็ด
ไปเบิ่งมันไม้นั่นไปเฮา
ท่านไป สักครู่
เบิ่งครับ นี่แต่ดอกงามๆครับเนี่ย หมู่บานกับบานงามไหมครับ
เอาไว้ เอาเห็ดใส่ เห็ดไปใส่ เอาลงมุมเดียวเลย มุมนี้
เก็บไว้แล้วติ
มันจะบ่ทับกัน มีใส่
เอาดอกบานใส่ตั้งหาก ดอกกีใส่ตั้งหากแล้ว
ใส่มุมอยู่เลย
โอ้ย ฝนตกเลย
โอ้ย ฝนก็สิมาแล้วครับพี่น้อง
อันนี้มาใส่มุม
เอาจัดเห็ดก่อน
ใจเย็น ใจเย็น เห็ดเขาต้องบ่หมุนมันน่ะ ใส่มุมนี่นะ
เอาเห็ดหมู่ข่อยกองไว้มาน่ะ ข่อยเก็บกองไว้หั่นน่ะ ใส่ มึงกับผู้แผนกจัดเห็ดครับ ครับ แผนกจัดเห็ดนี่ มีแต่เซียนเห็ดครับ
ปิลิต อ๋อ วิ่งคอรอแกแหลงอยู่
มันนั่นหัวหลุดแม่น มันนั่น อันนั้นแม่น มันนั่น มันพุย โอ้ย คันแม่นข่อยจัด ข่อยจัดบ่เป็นแล้ว เห็ดข่อยเก็บเป็นซื่อๆ ก่อนครับ มีแต่ดอกงามๆครับ พันอวยกับพันติงจัดการอยู่ครับ มื้อนี้ก็สิได้หาบอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดมื้อนี้ โอ้ย เสียดายฝนตก อากาศบ่ค่อยดีปานใดครับ โทรศัพท์ถือกล้องถือฝนบ่ได้ครับพี่น้อง
มันจีบ่
บ่ บ่
พันอวยกำลังหาหมู่มันอยู่ครับ ฝนกำลังสิมาครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็สวัสดีครับ